โบะ โอ้โหเชี่ย เอาหน่อยมา จึ๊บอุ้ยสวยดอกนี้ ไหลไหมไหลไหมเพื่อนจังหวะนี้คูณ4เข้าไป และวายมา1สวย โอ้ย scatter 2ตัวนะครับผม เชี่ย โอเค มาอยู่จังหวะนี้ มาอยู่จังหวะนี้สวย ไหลไปโบเข้าไปโอ้โห2,500จัดไปคุณดูคูณ10 1,800ไหลต่อเนื่อง สวยไปดิจังหวะนี้5,600ครับผมรู้เรื่องฮะ มาจัดเบ็ดร้อยกันต่อเลยแล้วกันนะครับผม10หมุนเหมือนเดิม โบะ โบะเข้าไป สวย อุ้ยดอกนี้คูณจะอุ้ย 13,000มาดิกูดู เอาเรื่องจัด โยสวัสดีเพื่อนสายปาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมรีรันนะครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับแอสการ์ดค่ายพีจีนั่นเพื่อนนะครับผม มาหลังจากที่ไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผม หลังจากที่มันเข้ามาแล้วก็เล่นพักหนึ่งนะครับผมแล้วก็พักยาวเลยนะครับแล้วเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยโอเควันนี้มาจัดกันด้วยทุน50แล้วกันนะคนดู โอเคเดี๋ยวนี้จะเล่นสักเบ็ด5 บาทแล้วกัน10หมุนนะครับผม ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ ช่วงเวลานี้จะมาหรือเปล่าสำหรับเกมนี้นะครับผมก็จัดกันไปเลยนะฮะ เชียบ ฮึบ มาเพื่อน สวยโอ้โหเหรียญทอง จัดไป ไหลอยู่ครับ โอ้โหถ้าเหรียญทองมานี่ได้วาย2ตัวเลยนะ150วันนี้มาทุน50 บาทนะครับผม ยังไงเพื่อน โอเควายสวยครับ อุ้ยเคน่าจะไหลนะเมื่อกี้ มา จัดไป10ต่อเลยแล้วกันนะครับ10หมุนนะ10หมุนก็100ฮึบ เอา5 บาท ชึบสวย ไหลไปคุณดู เฮ้ย เอาแล้ววายมาแบบนี้ scatter ยังไงเพื่อนอีกตัวหนึ่ง โบ๊ะเรียบร้อยครับเข้าหมุนฟรีไป bet 10นะ รู้เรื่องครับผม12หมุน <coughs> จัดไป โบ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย เอาหน่อยเพื่อนสวยดิคูณ8ไปจังหวะนี้ คอมโบเดียว เอาหน่อย คูณ8ไปโอ้โห2 บาทคูณ8ฮัลโหล จัดหน่อยครับ โบะเข้าไป เอาหน่อย22เลยนะเพื่อน รางวัลนี้เบาๆ320และเคไหลไป โบะ เฮ้ยไหลอยู่สวยดีเจมาเจไม่ลงนะครับผม4หมุน4หมุนเพื่อน โอ้ยเชี่ยไหลตัวเดียว แล้วจังหวะนี้โอเคหน่อย สวยครับ ถ้าเจมานะมึงเอ้ย ตรงนี้เป็นวายไหลอีกนะครับผม ให้ตายเถอะ ฟรีสุดท้าย ฟรีสุดท้ายเพื่อน124 บาทเฮ้ยแต่ได้อยู่นะครับผมปั่นเข้าเอง และฟรีมาขนาดนี้ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับสำหรับเกมนี้นะ โบ๊ะเข้าไป สุ่มมาอ้าวหน้ากากแบบนี้สวยดิ สวยดิคนดู โบ๊ะเข้าไป โอเครู้เรื่องฮะ มาแล้วขอขึ้น bet หน่อยละกันนะครับผม มา bet 100เยอะไปเพื่อน bet 50แล้วกัน10หมุนไปครับคุณดูเปิดเทอร์โบ โบบะ อ้าวไม่โบบะวะ อ่ะโบบะหน่อย โบะ โอ้โหช่า เอาหน่อยมัน จึ๊บอุ้ยสวยดอกนี้ ไหลไหมไหลไหมเพื่อนจังหวะนี้คูณ4เข้าไป และวายมา1สวย โอ้ย scatter 2ตัวนะครับผม ช่า โอเค มาอยู่จังหวะนี้ มาอยู่จังหวะนี้สวย ไหลไปโบเข้าไปโอ้โห2,500จัดไปคุณดูคูณ10 1,800ไหลต่อเนื่อง สวยไปดิจังหวะนี้ 5,600ครับผมรู้เรื่องฮะ มาจัด bet ร้อยกันต่อเลยแล้วกันนะครับผม10หมุนเหมือนเดิม โบ๊ะ โบ๊ะเข้าไป สวย อุ้ยดอกนี้คูณจะอุ้ย 13,000มาดิกูดู เอาเรื่องจัด มาดิกูดู13,000นะครับผมช่า มาจัดเลย โอ้โหมาจังหวะนี้ scatter ขาดตัวเดียว ถ้าเข้าก็กดหยุด auto ได้เลยนะ โอ้โหแล้วมันยังไม่เข้าโบะไป แล้ววันนี้ก็ลุ้นไปครับผมขาดแค่ตัวเดียว โบ๊ะสวย สวย โอ้โห ช่า มา จัดไปเข้าฟรีเป็นร้อย ฮึบ เชี่ย เชี่ย โอ้โห เข้าดีจัด โอ้โห หมุนฟรีครับผม หมุนฟรีครับ ไอ้ช่าหมุนฟรีจัดเลย ฟรีก็ฟรีสมชื่อเลยครับคนดู ฟรีซะไม่ได้อะไรเลยนะครับ มา combo นี้เอาอยู่จังหวะนี้ combo นี้เอาอยู่ แต่ตัวจ่ายมันน้อยไปหน่อยนะ 2,700นะครับผม 4,000 ละ เต็มข้อไปจังหวะนี้อ๋อสปินเดียว โบเข้าไป โบไปจังหวะนี้ โบเข้าไป รู้เรื่อง รู้เรื่องครับ เฮ้ยและฟรีในฟรีหรือเปล่าจังหวะนี้ โอ้โห จบไปนะครับผมเกือบฟรีในฟรีนะฮะเข้าฟรีเป็นร้อยก็จบไปที่ 4,060 บาทนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่ อันนี้มันสปินเมื่อกี้นี่หว่านี่อันนี้ของจริงนะครับ 7,160 บาทนะครับผม พอแค่นี้ก่อนแล้วกันวันนี้ อ่ะโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกัน คลิปนี้ใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าละกันนะครับผมสวัสดีครับ